สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ บ้านปุ๊กฝนจะตกอีกแล้วนะคะ เอาไหม หาวแล้วลูกเหรอ ไป ไปเดี๋ยวไปเอาน้ำกัน น้ำสับปะรด หนู เกิน เอาแม่ลืมเอาหมวกมา แต่ไม่เป็นไรไม่มีแดด เกินมาดูไอ้นี่ลูก ดอกไม้มันสวยมาก ข้าวมันก็จะเริ่มเหลืองแล้วนะเนี่ย โอ้โห โหระพา ออกดอกเต็มเลย ออกดอกเพียบเลย ไม่ได้มาหลายวันนะคะ นี่ดูสิ ทำไมมันสวยอย่างนี้ ดอกใหญ่ใหญ่ ทำไมดอกใหญ่ขนาดนี้ สวยมากๆ ครูเกิลสวยไหม ครูเกิลสวยไหมลูก นี่นะคะ ครูเกิลถ่ายคู่กับต้นกะเพราหน่อยลูก ครูเกิลเอ้ย ถ่ายคู่กับต้นกะเพราหน่อยลูกเอ้ยโหระพากับกะเพรา เดี๋ยว ลมแรงลมแรง ลมแรง ลมทางไหนเนาะ ขอเก็บหน่อยนะ ขอเก็บหน่อยนะจ๊ะ ไปทำไมลงน้ำ น้ำแค่นี้หนูก็ลง หืม ลงไปทำไมอ่ะ ลงไปไหม ไปดูต้นไม้ เดินไปดูต้นไม้ที่ลูก ลูก ไป ดอก ดอกกะเพราเยอะมากไอ้ดอกโหระพา ดอกสีเหลืองมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ดอกสีนี้ โตเยอะมาก ดอกใหญ่มาก Google ถ่ายคู่กับดอกไม้ สวยไหมลูก หืม สวยไหมครับ มันไม่มีแสงแดดเลยครับ มันไม่มีแสงแดดให้เราเลย ตัวอะไรเนี่ย ตัวผึ้งเหรอ เดี๋ยวบุ๊กเก็บใบโหระพาก่อน ผึ้งมาตอม โอ้ ทำไมมันไม่ชัดเลยอ่ะ ไม่ชัด ยุง ไปเกินไป ข้าวเริ่มเหลืองแล้ว ไป ไปเดินไปเดินไปเรื่อยๆ เดินไปครับ แสงมันไม่มี มันก็เลยดูมืดเลย มันก็เลยดูมืดเลยครับ ข้าวใกล้จะเหลืองแล้ว เกี่ยวสิ้นเดือนเมษายนนะคะ จะมีฝนหรือเปล่า เมื่อวานบ้านปุ๊กฝนตก วันนี้ลมก็ แรง ลมทางไหนเนี่ย ลมแรง มาดูบรรยากาศเขียวๆ ครูเกิล เราไม่ได้มาหลายวันเลย ปะ ไปไหน ไปทางนู้นเหรอ ไม่ไปแม่มาทางนี้ แม่จะมาดูข้าวทางนี้ เมื่อวานฝนตกข้าวล้มอีกแล้ว อุ้ยแม่ โอ้ย สะดุดทางกล้วย ข้าวล้มอีกแล้ว ข้าวตรงงามๆหนักๆมันล้ม นี่ ล้มนะคะ นกมันกินข้าวดีดหมดเลย นกกินข้าวดีดหมด แล้ว เดี๋ยวมันก็จะมากินข้าวดีของเรานะเนี่ย พูดกับนกกับหนูกับน้องหมาไป เกิ้ลทำไรอ่ะ เกิ้ลเป็นน้องควายนี่ว่า หืม เกิ้ลเป็นน้องควายนี่ว่า เกิ้ลกินหญ้าเนี่ย อร่อยไหม หรือไม่สบาย ฮะ หรือไม่สบายครับ ทีนี้เอาหญ้าให้กินดีกว่ามั้ง ไม่ต้องคลุกข้าวให้กินละ เอาเปล่า เอาเปล่าลูก เอาเปล่าลูกครูเกิล หืม ค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปนะคะ ครูเกิลกินใบข้าวใบหญ้าใหญ่เลย เดี๋ยวเย็นนี้เกี่ยวใบหญ้าไป ใส่ชามกระมังไว้ให้ครูเกิลกินดีกว่า ใช่ไหม เลี้ยงง่ายนะเราเนี่ย ค่ะ บ๊ายบายค่ะ